ก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะขึ้นแต้ม 6,000 นะครับทุกคน แล้วก็นะคลิปล่าสุดของผมว่าผมก็งงอยู่ว่าทำไมแบบคนดูแค่ 400 เองวะทุกทีเป็นพันเลยนะ <laughs> พอผมมาดู intro ผมแค่นั้นแหละกูถึงกับกำหมัดเลยนะทุกคนคือผมน่าจะเอาแค่นิดเดียวแต่ผมเอาไปสักกี่วินาทีเลยใครเห็นกูก็ขี้เกียจดูเหมือนกันนั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้ผมมากับ rank Grand แต้ม 7,000 นะครับทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ชิวๆง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยแหละจะโชว์เอง ตัดภาพมาเข้ามาในเกมจังหวะนี้เกมนี้ไม่ค่อยตึงนะครับเจอผู้เล่นใหม่นะครับทุกคนโอ้โห top หนึ่งใครเอาโคตรหล่อเลยครับพี่โอ้โห ไอดอลผมเลยครับพี่เมืองไอดอลโอ้โหเห็นไหมผมดังเกินเห็นไหมมีคนมาเคาะใหญ่เลยดูดูดู <laughs> มีคนมาแบบฟันใหญ่เลย เราดังครับคอยดังแล้วคอยยิงคอยยิงในสายดูดูดูย่อย่อย่อใหญ่เลยดู <laughs> ตัดภาพมาในเกมผมตึงเกินอ่ะเดี๋ยวผมจะแยกลงไปเอาที่ข้างล่างนี้เลยนะทุกคนผมคนเดียวก็ไหวพวกนี้สู้ผมไม่ได้หรอกครับทุกคนผมมีระดับตัวตึงตัวกดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอยู่แล้วนะครับตัดภาพมาจังหวะนี้ผมขี่อุกกาบาตคู่ใจของผมมาเช่นเคยนะครับทุกคน <laughs> ผมนึกถึงเรื่อง intro แล้วผมรู้สึกขึ้นอีกแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยตัดมาตรงนี้ในเกมกี่ตัวไม่รู้นะครับทุกคนแต่รู้สึกว่ายังไงกี่ตัวก็สู้พี่ไม่ได้หรอกครับเพราะพี่ระดับตัวตึงตัวก๊อตพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอยู่แล้วยิงไปนะครับยิงไปดาวหนึ่งนะครับทุกคนผมก็ชักแม็กไปซ้ำนะครับทุกคนโอ้โหมันอยู่ใน smoke อ่ะมัน ไม่ล็อกเป้านะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะไม่ไปสนใจอะไรมันมากนะครับทุกคนเราพยายามหาคนที่เหลือก่อนไม่อย่างนั้นเราชิบหายอุ้ยรู้สกิดครึ่งหลอดเลยทุกคน โอ้โหเจ็บหนักผมเจ็บหนักผมต้องรีบเคลียร์ไม่งั้นอุ้ย จะตายไหมเนี่ย อู้สวยดาวสวยอย่างนี้อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะทุกคนปาดไปหัวทิ่มโอ้โห3 รุม 1เอาพี่เมืองไม่ลง แค่นั้น ตึงเกินครับพี่ไอดอลโอ้โหจังหวะนี้ผมก็ปั๊มยาฟาร์มของก่อนนะครับมีใครจะหลงตัวเองเท่ากูอีกไหมเนี่ยชีวิต เราก็ปั๊มยารอนะครับทุกคนเห็นไหมผมได้แค่3 kill แสดงว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมรอเลยนะทุกคนผมรออีกตัวหนึ่งผมคิดว่าตอนนั้นผมโดนสะกิดมาจากฝั่งนู้นนะผม scope ดูไปว่าไม่เจออะไรนะผมก็รอ มันหายแล้วว่ะ ทุกคนมันหายแล้วจริงๆว่ะมันไม่มาสวนผมว่ะ โอ้อย่างนี้ก็น่าเบื่อสิครับน้องเฮ้ยมีตัวข้างหน้า ซ่าปืนพกอย่างนี้เอาเอาโอ้ ไอ้ไก่ลุมมันจะอะไรไอ้เมือง โอ้มึงจะโง่ กูว่าแล้วมันต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูดูโอ้โหแม่งเอ้ยชีวิต คือมันจะให้กูหล่อเก็บสี่ให้ทุกคนดูไม่ได้เลย มึงอายเขาหน่อยกูกำลังจะทำคลิป วัตเตอร์เวลัน มึงทำอย่างนี้กับกู ตัดภาพมาจังหวะนี้ผมก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกามล่มลงมาอย่างหล่อเลยนะผมมองไปมองมาชุดผมนี่โคตรหล่อโคตรเท่เลยวะทุกคนดูดิ เห็นไหม แม่ง โคตรหล่อ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็หล่อเหมือนกัน แล้วหัวขาวนี้มีคนคนหนึ่งเคยบอกผมว่า ถ้าคิดถึงเขาก็ให้ใส่หัวนี้ จากนั้นมาผมไม่เคยใส่หัวอื่นอีกเลย <laughs> พูดแล้วเศร้าครับแค่กินเหล้าไม่เป็นขอนมสักกล่องหนึ่งที่นมโรงเรียนอะ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้ผมก็นั่งรอเลโซนนะครับผมไม่อยากปะทะกับเลโซนเดี๋ยวไปเป็นภาระเพื่อนให้วิ่งมาชุบแล้วให้เพื่อนชุบนะครับผมก็ไม่อยากให้เพื่อนชุบผมเท่าไหร่นะเพราะว่าคือแบบมันกว่ามันจะชุบอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอะไรหายแวบๆต่อหน้าต่อตาอาหารรถกูอย่างงี้โดนยิงไปดาวหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> จะมาขโมยรถพี่เหรอครับน้องพี่จะเอารถนี้ไปไล่ยิงคน มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับน้องนิสัยไม่ดีนะครับขโมยของชาวบ้านบอกแล้วว่าคนนี้พี่จอง คนนี้พี่จองแล้วนะ อนาคตให้มาเป็นภรรยา <laughs> อย่าบ้าดิไป เอาแล้วทุกคนจังหวะนี้ข้างหน้าผม3ตัว มีรถขับมาตรงผม1ตัวโอ้โหรุนผมโดนสะกิดหัวไปนะชนดิโอ้โห กูเห็นแล้วกูขัดใจว่ะทุกคน เลี้ยวอีกแค่นิดเดียวทำไมมึงไม่เลี้ยวให้กู ไอ้รถเวนตัดมาตรงนี้ผมยาก็ไม่มีนะมันโถมลงมาล่าหัวดาวไปหนึ่งนะทุกคนอีกตัวหนึ่งเจ็บหนักนะมันไปล็อกตัวนั้นเฉยเลยครับทุกคนผมทราบโอ้โหไปล็อกตัวนั้นกูจะล็อกกูจะยิงตัวล้ม รีบซ้ำก่อนเนี่ยไม่ได้คิวเอ้ากูจะยิงตัวล้มมึงก็ โอ้โหกูได้ซ้ำไม่ได้ตัวล้มออกมาซ้ำก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้คิวถอยออกมาก่อนไม่งั้นชิบหายนะครับทุกคน ตัดภาพมาจังหวะนี้มีตัวอยู่ข้างหน้าผมหนึ่งตัวเขาขับรถชิ่งไปแล้วนะผมก็วิ่งเลยนะทุกคนวิ่งหนี เอาดูเลย โดนไป30 เม็ดเข้าหัว1 เม็ดนะครับไม่ยอมตายกูนะทุกคนโคตรเจ็บสาหัสเลยนะ โอ้โหมีในตัวมีหนึ่งตัวในบ้านนะทุกคนยิงแบบ <laughs> แม่จ๋า ทำไมไอ้ไก่มันปาดหัวคมจังเลยวะ โว้ย แต่ไม่เป็นไรเราตายปุ๊บเพื่อนเกิดอะไรวะเพื่อนชุบปั๊บ <laughs> ถือว่าพี่ให้อภัยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กลับไปแก้แค้นพี่มันเจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่แล้วครับน้อง <laughs> ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ มีหมาเหยียบหางใครหรือเปล่าวะใครไปเหยียบหางหมาหรือเปล่าวะพูดแทนคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้ <laughs> ตัดมาตรงนี้ผมได้ปืนพกมานะครับผมไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวอะไรอยู่แล้วระดับเมืองคนดังหำใหญ่ <laughs> ปวดเราแบบอะไรไม่รู้ตัดมาแล้วมันยังไม่เห็นผมนะทุกคน <laughs> อย่างนี้สวยดียิงไปปุ๊บปุ๊บเลือดไม่มี <laughs> ปาดอย่างสวยยิงดาวไปหนึ่งนะครับ <laughs> พี่มันจะหัวเราะอะไรนักหนาวะ ตัดมาตรงนี้ไป เราขึ้นไปดูเช็คดูนะครับว่ามีตัวอยู่หรือเปล่าแถวนี้มีตัวข้างหน้ายิงไปเต้ <laughs> หัวแตก <laughs> โคตรตึงเลยครับพี่เมืองไอดอลครับ เลือดเหลือนิดเดียวปาดไปนี่ไงโอ้โหช็อตนี้ไฮไลท์เซฟลง TikTok กูดัง ไปโปรโมทอยากเป็นนักแข่ง มาดึงผมตัวผมได้เมืองคนดังโทรมาเบอร์099แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้รู้สึกว่าเราไม่เจอใครเลยนะครับทุกคนตั้งนานผมจึงย้อนกลับมาที่เกิดเหตุนะครับที่ผมตายเผื่อมีคนสักสองคนหลงทางอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีหรือเปล่าจ้ามายิงพี่หน่อยจ้า มายิงพี่หน่อยเร็วๆกูจะอัดคลิปไปให้ทุกคนดูกูอยากได้คลิปฆ่าคนเยอะๆจะได้มีคนดูกูเยอะๆมาดูหน่อยเร็วมาดูคลิปกูหน่อยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับคนที่เลื่อนผ่านมาดูตอนนี้กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับพี่กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับน้องกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับพี่ พี่ไปแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์หน่อยครับป้า คุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอุ้ย8 หรือ 10ชิบหายแล้วชาร์จสิครับรออะไรล่ะอย่างนี้ <laughs> ชาร์จดิเดี๋ยวไม่งั้นแน่แบตเสื่อมอยู่ด้วย ลงไปชาร์จแบตแป๊บนะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บ ตัดภาพมาจังหวะนี้เราก็ชาร์จแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนฆ่าได้เยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้คิวแล้วเนี่ยดูดีได้แค่8คิวเองอะน้อยใจว่ะเพื่อนมึงขี้งกว่ะไม่คิดจะแบ่งให้คนอื่นเขาคิวบ้างเลย ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ครอบครองแค่เปิดเฟซมองก็ยังดี ถ้าเธอมาดูสตอรี่ฉันพอถึงเธอก็ยังมี รูปคู่ที่แท็กเอาไว้ฉันยังไม่ลบนะเธอ ตอนนั้นยังบอกว่ารักแต่ตอนนี้บอกเลยฉันลาเลย ไอเราก็วิ่งมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าปลายทางไม่เคยมีเส้นชัย คำคมไปดิ เอาแล้วจังหวะนี้รู้สึกว่าจะเห็นอะไรแวบๆข้างหน้าเมืองคนดังนะครับทุกคนเห็นไหมดำปิดปีเนี่ยเดินไปเดินมานะ ยิงไปเข้าหัวไป50 M4 โคตรแรงเลยครับพี่ ปืนดีมีคุณภาพ ต้องเกร ยิงไป โดนไปดาวนะครับทุกคน นี่ไอตัวข้างหลังมันอยู่ไหน เอามันอยู่ข้างหลังกู ไม่รู้นะ เพิ่งมาเห็น <laughs> โดนเพื่อนเอาไปแดก ได้9 คิว มองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนหน้าผาคงไม่มีทางจะได้เธอมา ก็เรามันไม่มีวาสนาดวงจันทร์จันทร์เจ้าเอ้ยฉันควรจะทำเช่นไร ฝากด้วยช่วยกระซิบถึงคนที่อยู่แสนไกล ก็ในเมื่อความจริงฉันไม่มีวันได้ครอบครอง ฟังฉันหน่อยได้ไหมโอ้ดวงจันทร์ฉันขอวอนละโอ้โหร้องเพลงไปก็ที่หนึ่งเฉยครับน้องๆ <laughs> จึงเงินครับพี่เมือง กดไลค์พี่เมืองเลยครับ พี่เมืองตึงเกิน ขอบคุณมากครับน้อง <laughs> คุยคนเดียวก็มีนะครับ ขึ้นแล้วนะครับทุกคนแต้ม 6,000 ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาก้อยก่อนนะครับ